มีแท็ก
เจ้าโปรเจกต์
มีดรมริกา
เออ
และอีกคนหนึ่ง
เออ
ตั๊กบริบูรณ์ครับ10 นาที 30,000 เหมือนเดิม
บัดขี้หมาบัดตั้งขอโทษสมาตั้ง
บาตักบาตักบาตักมา
บัดตั้งนั่นน่ะ ตายแล้วมันแบบมันแต่ว่าเป็นเหมือนคนบ้ามารวมกันกะ
ลูกครับคนไหนสนใจ 10 นาที
เออ
30,000 เหมือนอาจารย์เบียร์วันที่ 1 ธันวา
เหรอ ยุ่งแล้วกู
นะฮะใครสนใจจองได้เลย
ว่าเธอสองคนก็ไป
จองในโปรไฟล์ได้เลย
เธอสองคนก็เต็มจอแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
กูว่าเดี๋ยว
แม่ก็แม่จะได้มีลูก2 คนไง
เหรอ
มีลูกแท็กกับลูกตั๊ก
กูว่า
โอ้ จุมลูกแท็กกับลูกตั๊กใครสนใจนะฮะ
เออ
ลูกค้าบริษัทไหนจองได้เลยวันที่1 ธันวา
มันจะดีก็มีลูกเป็นบ้าเป็นบอกันหมดนะ
ฮัลโหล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 
กูเห็นฉันตามมันตลอดนะตั๊กบริบูรณ์อ่ะ
ได้
ฉันมีวันวันมีแต่มีมอ่ะ
ได้ได้นะฮะใครสนใจนะครับจองได้เลยนะฮะ
เออ จัดเลย
ในโปรไฟล์ของผมนะครับกดไปเลยนะครับจะมีคนติดต่อนะครับวันที่1
เออ
ธันวา
1 ธันวา
ตั๊กบริบูรณ์นะฮะ 10 นาที
ตั๊กบริบูรณ์
30,000
10 นาที 30,000ตั๊กบริบูรณ์มาที่นี่
ใช่ใช่ ใช่
บวกกันกับแทคภรัณยูและดรมริกา
ถูกต้องถูกต้องคือแม่กับผมนะยืนพื้น
แพ็ค 3 ยืนพื้น
แล้วก็วันที่8แม่บุ๋มเต็มแล้วแต่วันที่1
แม่ตุ๋มเต็ม
ธันวานะครับเริ่มเปิดจองแล้วนะครับ
1 ธันวา เปิดจองเลยค่ะ
10 นาที
1 ธันวาพุ่นกะ
1 ธันวา
อ๋อแห่งเดือนแห่ง30 วัน
30,000
30 ปลาย
30 ปลาย
โอเค